ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหวยเด่น16อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 16 กุมภาพันธ์ ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย ท่านผู้ชม เราไปชมกันเลย ใบนี้ก็เป็นแนวทางหน่วยบุญ แบบ7ตัว470 3692 470 3692 7ตัวนะ แบ่งปัน7ตัว ให้พิจารณา อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ชุดบนล่าง 18 19 28 29 68 69 98 99 ชุดกัน 0911 ก็ขอบคุณมากครับนะข้อมูล ต่อไป เด่นล่าง 9 ชุดตรง เด่นล่าง 9 ชุดตรง ก็ อดีตผ่านนะ อดีตสรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี้ครับ 99 90 91 09 00 01 89 80 81 คู่ล่างตรงท่านผู้ชม เคปหน้าจอได้นะ ต่อไปครับผม ใบนี้ หน่วยล่าง หน่วยล่าง 8901 8901 ท่านก็แบ่งปันทลักหน่วยล่าง ให้พิจารณาเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ สองตัวล่าง แบ่งปันทานยืน 10 20 50 11 21 51 18 28 58 19 29 59นะ แนวทาง2ตัวล่าง ก็ขอบคุณจริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้ ดับล่าง ดับล่าง แบ่งปันดับ9ตัวเดียว ดับ9ตัวเดียว ดับ1ตัวก็เหลือ9ตัว ให้พิจารณา ท่านผู้ชม ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลัง ใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ความทรงจำ เบ่งปนทานดับ คู่บุญล่าง ดับคู่บุญ79 08 11 24 40 37 53ดับคู่ล่าง23 36 49 94 07 52 65แนวทางดับคู่บนล่างนะท่านผู้ชม ขอบคุณอย่างมากจริงๆ ท่านผู้ชมใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะสรุปแล้ว ดับผ่านนะ ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะโทษทีแล้วท่านใหม่นี้ครับผมเบ่งปัน ดับคู่บูล ความทรงจำ 1 3 2 6 4 2 5 5 6 8 7 1 0 0 51 ดับคู่ล่างนะ 5161 7793 06 08 19 ก็ ขอบคุณอย่างมากครับนะ ไปต่อกันเลย ครับผมใบนี้หลานกล้วยบิน เบ่งปัน25 625 925 6265 9295นะหลานกล้วยบิน เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้หน่วยล่างแบบ3ตัว901 อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน901 แบ่งปัน3ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้10ล่างแบบ3ตัว908นะ908ก็แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน908 3ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย10ล่าง แบบ3ตัว ท่านก็แบ่งปัน125 125นะ ก็ขอบคุณมากครับข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ก็ดับเต็มล่าง อดีตที่แล้วดับเต็ม 6,000 แนวทางใหม่นี้ แบ่งปันดับเต็ม0แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับเต็ม0เต็มเดียวเนาะ ก็ขอบคุณอย่างแรงจริงๆแนวทางที่แบ่งปันนะ ท่านผู้ชม ก็ คลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้นะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณแล้วก็ขอสวัสดีครับผม